สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ สวัสดีสู่คนสู่ท่านนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยนะคะ แอดเพนเองก็ไปขอหยิบยกนะคะพี่น้อง ได้ไปเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะคะพี่น้อง ที่ได้เข้ามาคอมเมนต์เว้าถึงอีหล่าน้อยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องราวของคนทั่วไปเนี่ย ก็คือสิหายากอยู่เด้พี่น้อง อันแบบนี้มาต่อไปนะคะพี่น้อง เดี๋ยวแอดเพนจะอ่านให้ฟังเนาะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการหยิบยกมาเว้าต่อเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งแอดเพนเองก็บ่สามารถจะรู้ได้ว่าที่มามาจากไสนะคะพี่น้อง เพราะว่าแอดเพนเองเนี่ยแคปไว้บ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอาต่อมาจากเพิ่น ตอนแรกก็ว่าสิบ่ได้หยิบยกมาเว้าแล้วล่ะนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นข้อความที่ยังคงอยากเว้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวแอดเพนจะอ่านให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามา เพิ่นบอกว่า น้องคนนี้ล่ะที่เคยวิ่งข้ามทุ่งนา มาขอขึ้นรถแห่ แสดงว่าเพิ่นเป็นเจ้าของรถแห่ หรือว่าซั่นเพิ่นก็อยู่เทิงรถแห่ แม่นบ่พี่น้อง ผู้เพิ่นโพสต์มานี่ เห็นบ่คะ พวกผมกำลังเล่น ทั้งตัวก็มีแต่ขี้ตม พี่น้อง ความหมายคืออีหล่าน้อย เด็กน้อยคนนี้น่ะ แล่นข้ามท่งมา เนื้อตัวมีแต่ขี้ตม พอเห็นรถแห่ว่าต่อไป แล่นมาเลยว่าต่อไป แล้วก็มายืนยิ้มแฉ่งอยู่พี่น้อง คำว่ายืนยิ้มแฉ่ง คิดพ้อหน้าอีหล่าน้อยยืนยิ้มเนาะพี่น้อง แล้วก็เลยให้ร้องนะคะพี่น้อง มาขอร้องเพลงนะคะ เลยให้ร้องซะ เพิ่นว่า แล้วดันร้องดีซะด้วย เพิ่นว่า เห็นบ่คะ นี่เพิ่นโพสต์มา เธอมาไกลมาก เธอมาไกลหลายอีหลีเด้อสาว ประมาณนั้น เธอมาไกลมากสาว ความหมายของเพิ่นน่ะนะ คือเพิ่นสิเพิ่งคิดออก เอ๊ะ เคยมีเด็กน้อยคนหนึ่งแล่นข้ามท่งมานามาหาเฮา ก็คงจะอยู่ประมาณใกล้เคียงบริเวณบ้านของอีหล่าน้อยนะคะ หรือว่าอยู่ในเขตที่อีหล่าน้อยอยู่ เพิ่นก็เลยสิเพิ่งคิดออกประมาณนั้นบ่พี่น้อง เพิ่นก็เลยเพิ่งมาโพสต์นี่แหมพี่น้องนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมยินดีเด้ นั่นหมายความว่าอีหล่าน้อยแล่นข้ามท่งมาเพื่อที่จะมาเบิ่งว่ารถแห่มา รถแห่มา ประมาณนั้นบ่พี่น้อง หุ้ย มีรถแห่มา อีหล่าน้อยเห็นตอนนั้นน่ะ แล่นข้ามท่งมาเลย ซึ่งเจ้าของเองยังม่อมแม่มอยู่กับขี้ตม อาจจะไปเฮ็ดหยังอยู่กับท่งนาแน่นอน ประมาณนั้นนะคะ แต่ได้ยินเสียงรถแห่มา ฟ้าวแล่นมา มาขอร้องเพลง มาขอขึ้นร้องเพลงนำแหน่ ประมาณนั้น เห็นบ่คะ เพิ่นก็เลยให้ฮ้องว่าซั่น ความหมายในเนื้อหาคอมเมนต์นี้ว่าต่อไป เพิ่นก็เลยให้ฮ้อง นั่นหมายความว่าอีหล่าน้อยแสดงสปิริตตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็ฮ้องม่วน จนเพิ่นได้ยังคงจดจำอยู่ในความทรงจำของเพิ่น แม่นบ่พี่น้อง ผู้ที่ให้อีหล่าน้อยฮ้องเพลง แล้วก็ยังคงจดจำว่าอีหล่าน้อยฮ้องม่วนนี่หว่า ประมาณนั้น เออเนาะ ดันฮ้องม่วนซะด้วยนะ ว่าซั่น ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็แล้วกันไป แม่นบ่พี่น้อง จนเพิ่นได้มาเห็นว่าอีหล่าน้อยได้โดดเด่นโด่งดังนะคะ ได้เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทย ได้เป็นนักร้องดังระดับโลก เพิ่นถึงได้มาโพสต์ตรงนี้ คิดออกว่าต่อไป พี่น้อง ว่าต้องแม่นแน่ๆ ต้องแม่นเด็กน้อยคนนั้นแน่ๆ เลย เบิ่งไปเบิ่งมา คิดไปคิดมา ถามไถ่กันแล้ว ใช่เลย แม่นบ่พี่น้อง แบบนี้ แต่ว่าแม่นอีหล่าน้อยบักคักแล้วล่ะว่าซั่น เพิ่นจั่งค่อยมาโพสต์ดิ แม่นบ่คะ แล้วคำสุดท้ายเพิ่นบอกว่า เธอมาไกลมากสาว เพิ่นบอกว่าอีหล่าน้อยมาไกลได้ขนาดนี้เลย สุดยอด ยินดีนำ ประมาณนั้น แม่นบ่คะ นี่คือเรื่องราวที่บอกเลยว่าเกิดขึ้นแล้ว แล้วเป็นเรื่องราวที่อยู่ในความทรงจำของรถแห่คันนี้พร้อม แม่นบ่คะพี่น้อง ซึ่งแม่หน่อยนะคะ เพิ่นเองก็เคยได้เว้าถึงตรงนี้เด้พี่น้อง ว่าเห็นรถแห่มา แม่นอยู่ท่งอยู่ท่ามันก็แล่น ก็แล่นตัดทางไป แล่นไปหาเพิ่น ทั้งๆ ที่มีขี้ตมขี้โคลนอยู่ ก็ไปขอฮ้องเพลงนำรถแห่เพิ่น ประมาณนั้น คิดว่าเคยได้ยินแม่หน่อยเว้าอยู่เนาะพี่น้อง นี่ล่ะ มีผู้มาการันตีแล้วพี่น้อง สุดยอด ซึ่งเป็นเวลาเนิ่นนาน จนอีหล่าน้อยโด่งดังมาจนถึงขนาดนี้ เพิ่นจั่งค่อยมาโพสต์ เพิ่นจั่งค่อยมาคอมเมนต์ตรงนี้ขึ้นมา แสดงว่าเพิ่นเพิ่งคิดออก แม่นบ่พี่น้อง สุดยอดความเป็นอีหล่าน้อย สุดยอดความเพียรพยายามนะคะ นี่คือความพยายามของเด็กน้อยคนหนึ่งเด้ แม่นบ่คะพี่น้อง ยินดีนำความพยายามของอีหล่าน้อย แสดงความยินดีกับอีหล่าน้อย ที่เดินทางมาถึงซุมื้อนี้ แม่นบ่คะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้เด้อพี่น้องเด้อ แอดเพ็ญบ่ฮู้ว่าเป็นไผนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาซอยการันตี ว่าอีหล่าน้อยมีความพยายามตั้งแต่เป็นเด็กน้อยอยู่ แล่นข้ามท่งข้ามท่าทั้งๆ ที่เจ้าของเปื้อนขี้ตมขี้โคลนอยู่ สุดยอดนะคะพี่น้อง ร่วมแสดงความคิดเห็นได้เด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของแอดเพ็ญ แสดงความคิดเห็นเข้ามาใต้คอมเมนต์หลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อให้ได้รู้ว่าความคิดเห็นของพ่อๆ แม่ๆ FC คิดเห็นแบบใดนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแอดเพ็ญนะคะ ท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ ฝากแชร์ออกไป พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนท้ายคลิปนะคะพี่น้อง บอสโจกับอีหล่าน้อย ได้ฝากช่องให้กับแอดเพ็ญนะคะพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง ที่ฝากช่องให้กับแอดเพ็ญ ช่องน้อยๆ ของแอดเพ็ญนะคะ เชิญติดตามรับชมนะคะ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ